อยู่ใต้รังเลยครับผม ก็วันสองวันเองนะครับ เจอแล้วครับเจอแล้วโอ้โหรังใหญ่มาก โอ้รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่เลยครับผม โอ้ฝั่งนี้จะๆเลยครับ ดูครับ นี่ครับเจออย่างไวครับผม อยู่ใกล้แค่นี้เองนะครับผม ครับผมก็สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับผมวันนี้ ก็ยังออกมาหาผึ้งอยู่นะครับผม ผมมาดูจุดที่ เมื่อวานนะครับผมยังไม่เจอนะครับผม ตามยังไม่เจอนะครับเมื่อวานฝนตกนะครับ เมื่อวานฝนตกนะครับเลยตามยังไม่เจอนะครับผม นี่ครับเป็นดอกเล็บเหยี่ยวเหมือนเดิมนะครับ หน้านี้ต้องดอกเล็บเหยี่ยวเลยนะครับ อยู่ข้างบนครับผม เมื่อวานผมยังไม่เห็นทิศทางนะครับ เพราะว่าฝน ตกลงมาก่อนนะครับ วันนี้ก็เลยออกมาดูใหม่นะครับ เห็นทิศทางแล้วครับผม เห็นทิศทางแล้วนะครับ นี่ครับ ไปนี่ครับผม เดี๋ยวเรามาตามกันเลยนะครับผม ตัวค่อนข้างเยอะเลยนะครับ หลังจากที่ผมเดินเข้ามา แป๊บเดียวเองนะครับ ดูครับให้ดูตรงนี้นะครับ ดูตรงนี้นะครับผม ดูช่องอากาศตรงนี้นะครับ ไม่รู้ว่ามองเห็นหรือเปล่านะครับ เนี่ยครับ มีตัวบินเยอะเลยนะครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผม มีตัวบินออกมาจากทางนี้นะครับ เข้าไปดูครับผม เข้าไปดูครับ เข้าไปดู เจอแล้วครับ เจอแล้วครับผม โอ้โหเพิ่งมาอยู่นะครับ อยู่ใต้รังเลยครับผม ก็อยู่ไม่ไกลนะครับ อยู่ ประมาณไม่ถึง100 เมตรนะครับ ประมาณ 50-60 เมตรเองครับผม ถ้าฝนไม่ตกเมื่อวานนี้ผมน่าจะเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ แต่เพิ่งมาเกาะนะครับ เป็นผึ้งที่จะ เพิ่งมาเกาะนะครับ ก็วันสองวันเองนะครับ แบบนี้ก็ต้องรอกันยาวๆครับ ดูครับ เหมือนจะรังใหญ่นะครับ ก็น่าจะรังสวยพอดูนะครับ ถ้าเขาทำนะครับผม ดูตัวบินออกหากินนะครับ นี่ครับ ก็เดี๋ยวผมไปดูจุดอื่นต่อนะครับ ครับผมก็สวัสดีทุกท่านอีกรอบนึงนะครับผม ตอนนี้ผมมาอีกจุดหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมขึ้นต้นไม้นะครับ เพื่อจะดูตัวผึ้งบินผ่านนะครับผมเพราะว่า มันดูไม่ออกนะครับอยู่ข้างล่างมันดูไม่ออกนะครับ นี่ครับขึ้นมาจุดนี้นะครับ นี่ครับ มีผึ้งบินมาจากตรงนี้นะครับผม บินมาจากตรงนี้นะครับ อย่างนี้นะครับผม นั่นแหละครับ นั่นแหละครับผม เหมือนจะออกจากรังหรือเปล่านะครับ หรืออาจจะบินผ่านเฉยๆนะครับผม แต่ผมคิดว่านะครับ รังน่าจะอยู่ข้างหน้านะครับผม เดี๋ยวผมจะดูให้แน่ใจอีกสักหน่อยนะครับ นี่แหละครับเทคนิคของผมนะครับผม ขึ้นต้นไม้ดูเลยนะครับดูเพื่อจะดูตัว บินนะครับ นี่ครับออกมาอีกแล้วครับผม นั่นแหละครับ นี่ครับผมขึ้นมาด้านบนนะครับบนต้นไม้นะครับ บรรยากาศโดยรอบครับผม ไปครับลงไปดูครับผม ครับนี่คือจุดที่ผม มองมาเมื่อกี้นะครับ ที่ว่าผึ้งบินผ่านมาตรงนี้นะครับผม เมื่อกี้ผมขึ้นอยู่ด้านโน้นนะครับผม เลยนะครับไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับผม เลยนะครับ พอยังบินเลยไปอีกนะครับผมไปนู่นครับผม ไปครับ ก็มีแสงแดดออกมาแล้วนะครับผม นะครับ ก็ยังเห็นตัวอยู่นะครับผม บินผ่านไปนู่นนะครับผม ยังไปไม่ถึงนะครับยังไปต่อเรื่อยๆเลยครับผม ดูตัวไปเรื่อยๆนะครับดูตัวบินนะครับผม ยิ่งอยู่ใกล้ยิ่งเห็นเยอะนะครับ แต่สายแล้วนะครับอาจจะ น้อยกว่าช่วงเช้านะครับผม มีตัวบินครับผมมีตัวบินนะครับ อยู่ตรงนี้นะครับผม นี่ครับนี่ครับ นี่ครับ แสดงว่าใกล้แล้วนะครับผม อยู่ช่องนี้นะครับ นั่นแหละครับ เห็นไหมครับ โอ้ เจอแล้วครับ เจอแล้ว โอ้โห รังใหญ่มาก โอ้โห รังใหญ่เลยครับ รังใหญ่เลยครับผม ดูซิว่า โอ้โห ก็เหมือนเดิมครับ ยังเหมือนเดิมนะครับ แต่รังใหญ่มากนะครับผม รังใหญ่มากนะครับ ผมจะไม่เข้าไปใกล้นะครับผม มาใหม่ๆแบบนี้ ถ้าไปกวนนี่ไม่อยู่นะครับ นี่คือด้านหน้าของรังเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านข้างนะครับ ให้ดูด้านข้างนะครับ ว่าใหญ่ขนาดไหนนะครับ ดูครับ โอ้โห ทรงนี้ก็น่าจะอยู่นะครับผม ใหญ่มากนะครับ นี่ขนาดยังไม่ทำนะครับ โอ้โห สุดๆเลยครับรังนี้ โอ้ฝั่งนี้จะๆเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวเป็นการรบกวนเขานะครับ เดี๋ยวเขาจะไม่อยู่นะครับผม ไปครับลุยกันต่อครับผม ครับ นี่ครับ เมื่อกี้ผมจอดรถนะครับ จอดรถตรงนั้นนะครับผม พอดี มีตัวผึ้งกินดอกไม้อยู่แถวๆนั้น 2-3 ตัวนะครับ ผมดูแป๊บเดียวนะครับ แล้วผมก็เดินมาตรงนี้นะครับผม นี่ครับ โอ้โห ดูครับ นี่ครับเจออย่างไวครับผม อยู่ใกล้แค่นี้เองนะครับผม ใช้เวลาไม่ถึง5 นาทีนะครับ นู่นฮะผมจอดรถไปตรงนั้นนะครับแล้วก็มีผึ้ง ตอมดอกไม้อยู่แถวนั้นนะครับผม 3-4 ตัวนะครับ นี่ครับ พอดี เจอ จังหวะผึ้งมาพอดีนะครับดูครับ โอ้โห แบบนี้ อาจจะมีลูกฟุกหน่อยๆนะครับผมเพราะว่าหากินใกล้นะครับหากินใกล้รังนะครับผม เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันครับ โอ้โหแดดค่อนข้างจะจ้าเลยนะครับผม แดดจัดมาก ก็เที่ยงพอดีนะครับ เที่ยงพอดีนะครับ ดูครับโอ้โห อันนี้ก็ สวยนะครับรังนี้ รังที่3นะครับของวันนะครับผม ก็ตัวออกไม่เยอะแล้วนะครับ ตัวออกไม่เยอะแล้วนะครับผม เหมือนเดิมครับ เหมือนเดิมเลยครับผม แต่ผึ้งมาเยอะนะครับ มาเยอะเลยนะครับวันนี้เจอไปแล้ว3นะครับผม ก็น่าจะใหญ่เอาการอยู่นะครับ ต้นมะม่วงอีกแล้วนะครับผมนี่ครับ ต้นมะม่วงหิมพานต์นะครับ โอ้หลังนี้แบบ เจอแบบไวนะครับเจออย่างไวนะครับผม ก็ ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ ปล่อยเหมือนเดิมนะครับ สรุปวันนี้ผมเจอไปแล้ว3รังนะครับ ก็เที่ยงแล้วนะครับเดี๋ยว ผมน่าจะกลับนะครับไม่ไปต่อนะครับผมเดี๋ยววันหลังค่อยมา หาดูอีกนะครับหาตามดูอีกนะครับผม ไปครับผมกลับครับ สวัสดีครับ